ค่ะสำหรับโฟลเดอร์ที่ 6 นะคะ Safety Education and Global Etiquette นะคะเราสามารถเปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ เราจะเจอโฟลเดอร์ย่อยๆ ทั้งหมด 4 โฟลเดอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โฟลเดอร์ที่ 1 นะคะ Etiquette PowerPoint Presentation นะคะเมื่อเปิดเข้ามานะคะ เราจะเจอไฟล์ย่อยๆ ทั้งหมด 5 ไฟล์นะคะ ที่เป็นไฟล์ PowerPoint Presentation นะคะ ก็จะได้แก่ Business Etiquette มารยาททางธุรกิจ Classroom Etiquette มารยาทในห้องเรียน Dining Etiquette มารยาทในการรับประทานอาหาร Introduction and Greeting Etiquette มารยาทในการแนะนำและการทักทาย และอันสุดท้ายคือ Telephone Etiquette มารยาทในการใช้โทรศัพท์ซึ่งคุณครูนะคะสามารถศึกษาเนื้อหาต่างๆ เหล่านี้นะคะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้เลยค่ะ ในส่วนของทั้ง 3 โฟลเดอร์ที่เหลือนี้นะคะ จะมีเนื้อหาที่เหมือนกันคือ Safety Education หรือการศึกษาด้านความปลอดภัยนะคะ ซึ่งเราจะมีไฟล์ในรูปแบบต่างๆ คือ รูปแบบของวิดีโอคลิป รูปแบบของ PDF และรูปแบบของ PowerPoint Presentation นะคะเดี๋ยวในส่วนนี้เราขอยกตัวอย่างในรูปแบบของไฟล์ที่เป็น PDF นะคะ คลิก Open ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราจะเจอไฟล์ต่างๆ ทั้งหมดอีก 5 ไฟล์นะคะ อันแรกได้แก่ Disaster Safety นะคะ ความปลอดภัยด้านภัยพิบัติต่างๆ Home Safety Outdoor Safety School Safety และ Traffic Safety นะคะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็น School Safety นะคะ คลิกไฟล์เปิดขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวไฟล์นะคะ ก็จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับ don't หรือว่าข้อห้ามนะคะ be careful ข้อควรระวังนะคะ แล้วก็ manner or etiquette หรือว่ามารยาทหรือข้อควรปฏิบัตินั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของไฟล์นี้นะคะ คุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน หรือว่าจะสามารถปริ้นไฟล์ออกมาเพื่อแปะตามบอร์ดประชาสัมพันธ์ของทางโรงเรียนเพื่อให้เด็กๆศึกษาก็ได้เช่นกันค่ะ